เปิดประวัติผู้จัดการส่วนตัวกระต่ายพรรณนิภาหลังลือเป็นพ่อของลูกในท้องทั้งที่มีเมียอยู่แล้ว จากกรณีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโลกออนไลน์สำหรับข่าวลือสะพัดนักร้องชื่อดังกระต่ายพรรณนิภาวัย สิบห้า ปีซุ่มตั้งท้องกับผู้จัดการส่วนตัวจนคลอดลูก โดยงานนี้ในโลกออนไลน์ได้แชร์คลิปวิดีโอของกระต่ายพรรณนิภาจนว่อนโซเชียลเมื่อเธอนั้นดูอวบมีน้ำมีนวลผิดปกตินอกจากนี้ยังใส่เสื้อผ้าตัวใหญ่โคร่งซึ่งชาวเน็ตก็ตาดีจับพิรุธถึงท้องที่ดูโตผิดปกติ ซ้ำการอัดคลิปช่วงหลังๆมักหาอะไรมาปกปิดท้องอยู่เสมอ นอกจากนี้ชาวเน็ตยังออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายว่าพ่อของเด็กเป็นผู้จัดการคนใกล้ชิดที่เมื่อสองปีที่แล้วเคยโดนอดีตภรรยาออกมาแฉความสัมพันธ์ว่าเขาทั้งคู่นั้นเป็นมากกว่าผู้จัดการส่วนตัวและนายจ้างอีกด้วยทั้งนี้ผู้จัดการส่วนตัวคนที่ตกเป็นข่าวลือนั้นมีชื่อว่าไพบูลย์แสงเดือน ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นครูสอนวิชาภาษาไทย ซึ่งได้เห็นแววศิลปินในตัวกระต่ายพรรณนิภา จึงนำมาขัดเกลาและฝึกร้องเพลงจนสามารถมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองสำหรับครูไพบูลย์หรือครูหนุ่มเคยสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนสันติวิทยาสารอำเภอผาขาวจังหวัดเลย แต่ปัจจุบันครูไพบูลย์ลาออกจากราชการแล้ว เคยได้พากระต่ายพรรณนิภาไปประกวดร้องเพลงออกรายการทีวีและลงทุนทำซิงเกิลเพลงเมื่องานเพลงติดตลาดจึงตั้งค่ายเพลงจ๊วดจ๊าดสตูดิโอและรับเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กระต่าย ต่อมาครูไพบูลย์จึงกลายเป็นนายห้างจ๊วดจ๊าดไปโดยปริยาย เหมือนนักปั้นอีกหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จและความแรงของสาวกระต่ายพรรณนิภา วัดได้จากการเข้าชมทาง ยูทูป ช่องกระต่ายพรรณนิภา มีคนติดตาม ห้าจุดสี่สี่ ล้าน และช่องจ๊วดจ๊าด เจ็ดจุดสาม แสนเลยทีเดียว